สวัสดีครับ หาพระสมเด็จแบบบ้านๆ คลิปนี้ เจอพระองค์นี้ครับ เป็นพระสมเด็จ ลักษณะ แขนหักศอก พิมพ์โยนะครับ ซึ่งตาม ที่ได้บันทึกไว้บอกว่าแขนหักศอกพิมพ์โย เราก็จะมาดูตรวจดูว่า เป็นพระสมเด็จที่แท้หรือไม่อย่างไร โดยการเทียบความเก่ากับพระในแต่ละยุคเพื่อหาความเก่าว่าพระองค์นี้เก่าถึงยุคหรือไม่ พระสมเด็จองค์นี้ลักษณะเส้นซุ้ม ขอบแก้วครับ ข้าง ซ้ายของ เราเนี่ยจะตรง กว่าด้านขวานะครับ ด้านขวาจะออกโยโย่ เศียร กลมครับ มะตูมแล้วก็พระเกศจะเอียงไปทางซ้ายขององค์พระครับ แขนนี่ลักษณะหักศอกเลย หักศอกนะครับ เข่าเหมือนกับจะเอียง ประทับนั่งเอียงไปทางขวานิดๆ ฐานสามชั้นครับ ชั้นแรกเนี่ย ฟากซ้ายของเราจะแหลม แหลมกว่าด้านขวา ตรงกลางฐานจะมีรางระบายน้ำเล็กๆครับ มาดูขอบข้างครับ ขอบข้างเป็นลักษณะ กดลงไปที่แม่พิมพ์ แล้วก็มีการตัดเฉือนในส่วนที่เหนือเกินนะครับ เห็นร่องรอยของแม่พิมพ์อยู่ ในบริเวณอย่างนี้นะครับ น่าจะเป็นแม่พิมพ์หิน เพราะว่า มีความตื้นครับ แม่พิมพ์หินนี่จะแกะลงไปไม่ลึก นี่ครับ เป็นรอย เป็นรอยของแม่พิมพ์ แล้วก็มีการเฉือนตัด ในส่วนที่เกินออกไป ด้านหลังครับ มีรอยแตกลาน บริเวณด้านข้างนี้ มีกระบวนการสร้างกดพิมพ์ที่สอดคล้องกับ ลักษณะแม่พิมพ์หรือไม่อย่างไรเรามาดูครับ แม่พิมพ์นี้เป็นแม่พิมพ์ที่เคยนำเสนอในคลิปที่ผ่านมาไปแล้ว เป็นแม่พิมพ์ที่เขียนว่าหลวงวิจารณ์ สองพันสี่ร้อยสิบเอ็ด นี่ครับ เป็นแม่พิมพ์หินนะครับ น่าจะเป็นหินศิลาแลง มีความแกร่ง และก็มีความเก่าครับ แม่พิมพ์อย่างนี้ นี่ครับ นี่ครับ การแกะแม่พิมพ์ หินเนี่ยเขาจะแกะลงไปไม่ลึกเท่าไหร่นะครับ บริเวณข้างที่เราเห็นเซาะลงไป นิดนึงครับ แล้วก็มีกรอบกระจก กรอบมาครับแม่พิมพ์อยู่ตรงนี้มันซ้อนกันอยู่ครับ นี่ ลักษณะ กดลงไป แกะลงไปแล้วก็มีกรอบเส้นเล็กๆวิ่งอยู่ตรงนี้ด้วยครับ นั้นเวลาเอามวลสารกดลงไปในแม่พิมพ์เนี่ย น่าจะใช้วิธีการกดมากกว่า ปั้นเป็นก้อนแล้วก็กดลงไปนะครับตามบันทึก ได้บันทึกไว้ถึงกระบวนการสร้างพระสมเด็จว่า ท่านจะ เอามวลสารครับปั้นเป็นแท่งแล้วก็ตัดเป็นท่อนแล้วก็ผ่าครึ่ง แล้วก็กดลงไป ตรงแม่พิมพ์ พอได้พระที่ออกจากแม่พิมพ์แล้ว ก็ตัด เอาเนื้อส่วนที่เกิน ออกไปครับการตัดนี้อาจจะใช้ มีด คม เป็นมีดอาจจะต้องเป็นมีดที่ลักษณะบางเฉียบนะครับ บางก็ว่าเป็นใช้ตอกตัด บางก็ว่าใช้มีดโกนก็ว่ากันไปครับแต่ลักษณะการเฉือนขอบข้าง จะต้องเป็นการเฉือนโดยของมีคมที่มีความบาง เพราะว่าหากว่าใช้ของมีคมที่มีความหนาเนี่ย บริเวณขอบพระมันจะต้องทิ้งร่องรอยเอาไว้ ส่วนกระบวนการในการเอาพระออกจาก แม่พิมพ์นั้น ไม่ได้บันทึกไว้ครับยังค้นหาไม่เจอนะครับ แต่ว่าก็ไม่น่าจะเป็นอะไรที่มันซับซ้อนเพราะว่า ดูจากแม่พิมพ์ที่มีความลึกเพียงเล็กน้อยอย่างเงี้ยย่อมจะเอาพระ ออกมาโดยง่ายนะครับอาจจะใช้การแงะหรือการเคาะพระก็น่าจะหลุดออกมาได้โดยง่ายแล้ว ลองเอาพระของเรามาเทียบดูครับถ้าหากว่าเป็นมวลสารที่กดลงไปก็น่าจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะ กดลงไปแล้วก็หา ไม้กระดานหรือว่าใช้มือนะครับกดหลังพระแล้วก็ กระเทาะเอาพระออกจากแม่พิมพ์มา ส่วนที่มันเกินเนื้อเกินก็ ที่มันเกินออกมาก็ใช้ของมีคมตัดเฉือนออก เราจึงเห็นร่องรอยด้านข้างที่เป็นรอยตัด และก็รอยของขอบแม่พิมพ์นะครับ พระสมเด็จองค์นี้ครับ เป็นพระที่เผอิญค้นเจอในหนังสืออมตะสยาม องค์นี้ ครับ มีลักษณะพิมพ์ทรงที่ใกล้เคียงกัน รวมถึงเนื้อหาที่ดูด้วยตาเปล่าแล้วเนี่ยมีความใกล้เคียงกันครับ ไม่ว่าจะเป็น เส้นขอบซุ้ม ที่มีลักษณะโย้ เอียง ไปทางด้าน ซ้ายมือของเราหรือขวามือขององค์พระ นะครับจะโย้ไปทางด้านขวามือขององค์พระ ไม่เหมือนกับ ของหลวงวิจารณ์นะครับที่จะโย้ไปทางซ้ายมือขององค์พระ ตรงนี้คือจุดสังเกตที่มีลักษณะคล้ายกันรวมถึงแขนที่หักศอก ฐานสามชั้น ชั้นแรก นะครับ รวมถึง บริเวณเข่าและก็ลักษณะการนั่งจะเอียงไปทางขวา ขององค์พระนิดๆครับ โดยเฉพาะฐานชั้นแรกเนี่ยที่มีความแหลมทางด้านซ้ายมือเราเนี่ยมันจะคล้ายกัน กับในหนังสือครับเนื้อหามวลสารก็ออกโซนเดียวกัน ฐานสามชั้นครับบริเวณนี้จะตัดตรง ลองมาดูใกล้ๆครับนี่ จะคล้ายกับในหนังสือครับสำหรับพระองค์นี้ ชั้นที่หนึ่งด้านซ้ายมือเราจะแหลมครับด้านนี้จะไม่แหลมเท่าซ้ายมือชั้นที่สองชั้นที่สามก็จะไล่ขึ้นไป ชั้นที่สองด้านซ้ายมือจะตัด คมครับคล้ายคมขวาน ชั้นที่หนึ่งก็จะมีร่องน้ำเล็กๆขอบซุ้มนะครับก็จะเอียงโย ไปทางซ้ายมือ ของตัวเรานะครับ และตรงพระเกศครับเปลวเปลวพระเกศ จะเอียงไปทางซ้ายมือขององค์พระ เรามาตรวจดูตรงซุ้มนะครับ ให้ดูการโย้อย่างชัดเจนเนี่ยถ้าเราแบ่งครึ่งเนี่ยจะเห็นชัดนะครับด้านซ้ายมือของเรานี่จะตั้งตรง ด้านขวาจะโยโย่ ทำให้ดูเส้นขอบซุ้มจะโยไปทาง ขวาขององค์พระครับนี่ ในคลิปต่อไปเราจะนำพระองค์นี้ไปพิสูจน์ดูความเก่า ว่าอยู่ในยุคก่อน สองพันห้าร้อย หรือไม่โดยเทียบกับพระยุค สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า สองพันสี่ร้อยห้าสิบห้า และก็ไปดู การงอกของปูนครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ